วัสดีครับ นี่คือรายการ Super Model นะครับ ดอท เน็ต นะครับ วันนี้นะครับผมน้องนิวครับ ชื่อณพลพัฒน์อินสว่างนะครับ ได้เป็นตัวแทนของบริษัท เอ ไอ เอ นะครับ หรือเรียกว่า เอฟ เอ มาการวางแผนให้กับการแผนกับลูกค้านะครับ วันนี้นะครับอยากไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมครับทางห้องส่งและทางทางบ้านเลยนะครับ วันนี้ผมได้ศึกษามาแล้วได้มีเกี่ยวกับความสำคัญสิ่งดีๆให้กับคุณลูกลูกค้านะครับ ที่มีกรมธรรม์นะครับ ทุกบริษัทนะครับ อยากให้ใส่ใจว่าวันนี้เรากรมธรรม์ที่เรามีนั้นเพียงพอแล้วหรือยังนะครับ ชีวิตประจำวันของเรานี้มีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นครับ ค่ารักษาพยาบาลสูงขึ้นด้วยนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านและทางห้องส่งนะครับได้มาเปิดดูลูกเล่นกรมธรรม์ที่คุณลูกค้ามีอยู่ทุกบ้านและครอบครัวครับนะครับ ถ้า วันนี้นะครับน้องนิวได้มาเยี่ยมทางห้องส่งนะครับ หรือว่ารายการ Super Model นะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ แล้วก็ทางห้องส่งสามารถรับชมได้นะครับ ในช่องโอ้ว้าวคือนี่มหัศจรรย์มากครับ ที่ทำให้เราได้รู้ข่าวสารนะครับ อื่นๆใดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ น้องนิวได้มีคร่าวๆในนี้สำหรับวันนี้น้องนิวต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในซีซั่นหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ